ที่แห่งนี้คือบ้านที่หลายคนรู้จักในนามบ้านผีสิง หรือบ้านที่เฮี้ยนที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เรื่องราวความหลอนเริ่มต้นเมื่อหลายสิบปีก่อน จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นภายในบ้าน มีสาวใช้ชาวต่างชาติถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ในขณะที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ ไม่มีใครรู้แน่ชัดถึงชนวนเหตุที่แท้จริงของการตายครั้งนั้น และศพของเธอก็หายไปอย่างลึกลับ ทิ้งไว้เพียงปริศนาและความน่ากลัว หลังจากเหตุการณ์สยองขวัญครั้งนั้น บรรยากาศรอบบ้านก็เริ่มเปลี่ยนไป ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงต่างได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ แว่วมาในยามวิกาล บางคนเห็นเงาร่างของผู้หญิง ยืนอยู่ตรงหน้าต่างบ้านร้าง จ้องมองออกมา เหมือนกำลังจะบอกเรื่องราวที่ค้างคา เสียงกรีดร้องโหยหวนยังคงดังไม่ขาดสาย ราวกับวิญญาณของผู้ตายยังคงวงเวียนอยู่ ไม่ยอมจากไปไหน ด้วยความเฮี้ยนที่เล่าขานกันมาปากต่อปาก และเรื่องราวผู้คนที่ประสบพบเจอ ทำให้แม้แต่เจ้าของบ้านที่เป็นชาวต่างชาติ ก็ต้องจำใจย้ายออกไป ทิ้งบ้านหลังนี้ให้รกร้างว่างเปล่า กลายเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณอาฆาต บ้านร้างซอย 32 จึงกลายเป็นเป้าหมายของบรรดานักล่าท้าผี และผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับ พวกเขาต่างอยากจะพิสูจน์ความจริง และสัมผัสความหลอนด้วยตัวเอง ปัจจุบันที่เหลือไว้เพียงตำนาน แต่แล้วในที่สุดบ้านหลังนี้ก็ถูกทุบทิ้งไปแล้ว ไม่เหลือร่องรอยของสิ่งปลูกสร้างที่เคยเต็มไปด้วยเรื่องราวชวนขนหัวลุก ถึงแม้แต่บ้านจะถูกทำลายไปแล้ว ตำนานความหลอนบ้านร้างซอยรามคำแหง 32 ก็ยังถูกเล่าขานสืบต่อกันมา กลายเป็นเรื่องราวที่ชวนให้ฉงนสงสัย และสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่ได้ยินไปอีกนาน คุณคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงแค่ตำนาน หรือมีอะไรบางอย่างที่ยังคงอยู่ ถึงแม้ว่าบ้านจะหายไปแล้ว